สวัสดีครับผมมาพบกับตูน TT Auto Xenon อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับได้ผู้โชคดีนะครับที่มาร่วมแคมเปญนะครับทายผลฟุตบอลยูโรนะครับระหว่างผู้แชมป์นะครับอังกฤษนะฮะกับอิตาลีพี่เต้เป็นผู้ได้รับรางวัลนะครับได้หลอด LED R4 นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ GPNE นะครับไฟเดิมของพี่เต้นี่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับตัวนี้จะกินกำลังไฟ 55 วัตต์นะครับความรู้สึกใช้หลอดเดิมเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ไม่สว่างครับ
ครับผม
ไม่สว่างเลยแล้วก็ภาพไม่เคลียร์ครับผม
อ๋อพอไม่เคลียร์นะครับเวลาขับไปต่างจังหวัดมีรถสวนทางมาอย่างเงี้ยมีแบบว่ายัง
กระพริบไฟใส่เลยครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาติดหลอด LED กันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากการติดตั้งแล้วพี่เต้จะภูมิใจมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยบางคนถามว่าติดตั้งนานไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันติดตั้งกันเลยครับวิธีแรกนะครับนี่ครับดึงจุกยางนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นขั้ว H4 นะครับดึงจุกยางเดิมออกก่อนนะครับแล้วก็นำหลอดเก่าออกมานี่จะเป็นแบบนี้นะครับนี่วิธีการใส่ของขั้ว H4 นะครับบิดหลอดนะครับออกมาใส่แหวนก่อนนะครับวางที่ตำแหน่งเดิมของหลังโคมรถได้เลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่หลอดเข้าไปแทนที่หลอดเดิมได้เลยนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเดิมได้เลยนะฮะก็ใช้งานได้แล้วเพียงเท่านี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาไม่นานนะครับหลังจากการติดตั้งนี่รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
สว่างดีมากเลยครับชัดเคลียร์มากเลยครับผม
<laughs> เราเปรียบเทียบกับไฟเดิมเป็นไงบ้างพี่
โอ้ดีกว่าเยอะครับ
ครับตัวนี้อยู่ที่ 6,000K นะครับอยู่ตามกฎหมายกำหนดนะครับถูกกฎหมายนะครับติดตั้งเป็นไงบ้างพี่ใช้เวลานานไหมครับ
แป๊บเดียวเองครับผม
แป๊บเดียวเองนะครับยืนยันจากพี่เขาแล้วนะครับว่าสุดยอดนะครับสำหรับหลอด LED GPNE นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการไฟหน้าที่สว่างแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่สว่างอย่างเดียวแต่ทำให้ดูรถเราดูใหม่ขึ้นด้วยนะครับก็ติดต่อเรามาได้เลยที่ GPNE Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับผม